สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทั้งสง่างาม แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับสูงจากประเทศฝรั่งเศส นั่นคือ Dassault Rafale เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่เพียงแค่สัญลักษณ์ของพลังทางอากาศ แต่ยังสะท้อนถึงความละเอียดอ่อนแบบฝรั่งเศสที่ผสมผสานความสวยงามและประสิทธิภาพเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ขีดขีดขีด จุดเริ่มต้นของตำนาน Rafale Dassault Rafale พัฒนาโดยบริษัท Dassault Aviation หนึ่งในชื่อที่เก่าแก่และทรงอิทธิพลที่สุดในอุตสาหกรรมการบินยุโรป โครงการนี้เริ่มต้นในช่วงปี 1980 โดยมีเป้าหมายชัดเจน ฝรั่งเศสต้องการเครื่องบินขับไล่ที่สามารถทำภารกิจได้ทุกประเภทในลำเดียว Rafale ไม่ได้เป็นเพียงไฟเตอร์เจ็ตแต่เป็นเครื่องบินแบบ Omnirole ซึ่งหมายความว่ามันสามารถทำได้ทั้ง การรบอากาศสู่อากาศ Air to Air การโจมตีภาคพื้นดิน Air to Ground การลาดตระเวน Reconnaissance และแม้กระทั่งปฏิบัติการทางทะเลจากเรือบรรทุกเครื่องบิน ขีดขีดขีด ดีไซน์และเทคโนโลยี รูปลักษณ์ของ Rafale เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ลำตัวเรียบลู่ลมปีกแบบ delta wing และหางหน้าคู่ canard ซึ่งช่วยเพิ่มความคล่องตัวและเสถียรภาพสูงสุดในทุกระดับความเร็ว Rafale ติดตั้งเครื่องยนต์ 2 เครื่องยนต์ SNECMAM 88 ที่ให้แรงขับสูงสุดกว่า 15,000 ปอนด์ต่อเครื่อง ทำให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้มากกว่า Mach 1.8 หรือประมาณ 2,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในห้องนักบินมีระบบ glass cockpit ที่ล้ำสมัย จอแสดงผลใหญ่หลายจอควบคุมด้วยระบบสัมผัส พร้อม helmet mount sight ที่ช่วยให้นักบินสามารถล็อกเป้าหมายได้เพียงแค่หันศีรษะไปทางนั้น ขีดขีดขีด ระบบอาวุธและขีดความสามารถ Dassault Rafale สามารถบรรทุกอาวุธได้มากถึง 9.5 ตัน มีช่องติดตั้งอาวุธถึง 14 จุดรอบลำตัวและปีก อาวุธที่สามารถใช้งานได้มีตั้งแต่ missile MICA และ Meteor สำหรับการรบอากาศสู่อากาศ Scalp Cruise Missile สำหรับโจมตีระยะไกล Exocet Anti-Ship Missile สำหรับโจมตีเรือรบ และระเบิดนำวิถีเลเซอร์ GBU-12 หรือ Hammer นอกจากนี้ Rafale ยังมีปืน GIAT 30 มิลลิเมตร Cannon ที่ฝังอยู่ในลำตัวเครื่องเพื่อการรบในระยะใกล้อย่างแม่นยำ ขีดขีดขีด สมรรถนะการรบ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ Rafale โดดเด่นที่สุดคือ ระบบบูรณาการทางข้อมูล เครื่องบินสามารถรวบรวมข้อมูลจากเรดาร์ เซ็นเซอร์ ดาวเทียมและเครื่องบินลำอื่น ๆ แล้วส่งให้กับนักบินในรูปแบบของภาพรวมเดียว ช่วยให้ตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำ เรดาร์ RBE2 AESA ที่ติดตั้งใน Rafale ถือเป็นหนึ่งในเรดาร์ที่ทันสมัยที่สุดในยุโรป สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันมากกว่า 40 เป้าหมาย ในด้านการป้องกัน Rafale มีระบบ SPECTRA Electronic Warfare System ซึ่งสามารถตรวจจับสัญญาณเรดาร์ของศัตรู ลวงด้วยสัญญาณรบกวนหรือแม้แต่ปล่อย flare หลอก missile อัตโนมัติ การใช้งานจริง Dassault Rafale เป็นเครื่องบินหลักของกองทัพอากาศฝรั่งเศส Armée de l'Air และกองทัพเรือ Marine Nationale มันถูกนำไปใช้ในหลายภารกิจจริงทั่วโลก เช่น ปฏิบัติการในลิเบียปี 2011 ซีเรียและอิรักในภารกิจต่อต้านกลุ่มก่อการร้าย และการลาดตระเวนในมหาสมุทรอินเดีย ความสำเร็จในสนามรบเหล่านี้พิสูจน์ให้เห็นว่า Rafale ไม่ใช่แค่สวยงามแต่ทรงพลังและเชื่อถือได้ในทุกสถานการณ์ ความนิยมในตลาดโลก Rafale ได้รับคำสั่งซื้อมากมายจากหลายประเทศ เช่น อินเดีย อียิปต์ กาตาร์ กรีซ และอินโดนีเซีย โดยเฉพาะอินเดียที่เลือก Rafale เป็นเครื่องบินหลักของกองทัพอากาศ เพราะความสมดุลระหว่างเทคโนโลยี พลัง และความคล่องตัว ราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ 90-115 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วแต่รุ่นและอุปกรณ์ที่ติดตั้ง จุดเด่นที่ทำให้ Rafale พิเศษ 1. บินได้ทุกสภาพอากาศและสามารถขึ้นลงได้ทั้งบนฐานภาคพื้นและเรือบรรทุกเครื่องบิน 2. อัตราการเร่งสูงมากเหมาะสำหรับการรบในระยะประชิด 3. ระบบการเชื่อมโยงข้อมูลขั้นสูง Data Fusion ทำให้นักบินมีภาพรวมของสนามรบในแบบเรียลไทม์ 4. อายุการใช้งานยาวนานและค่าบำรุงรักษาต่ำกว่าเครื่องบินสหรัฐอเมริกา หลายรุ่น บทสรุป Dassault Rafale คือความสมดุลระหว่างพลังเทคโนโลยีและความสง่างามแบบฝรั่งเศส มันคือเครื่องบินที่สามารถทำภารกิจได้ทุกอย่าง จากการรบในอากาศจนถึงการโจมตีภาคพื้น ในสนามรบจริง Rafale ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นเครื่องบินที่พร้อมรบ และพร้อมชนะ ในยุคที่การแข่งขันทางเทคโนโลยีทางอากาศกำลังรุนแรง Rafale ยังคงยืนหยัดเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดในโลก และอาจเป็นหนึ่งในไม่กี่ลำที่สามารถท้าทายเครื่องบินจากสหรัฐอเมริกา และรัสเซียได้อย่างสูสี นี่คือ Dassault Rafale นักรบแห่งท้องฟ้าผู้สง่างามและอันตรายในเวลาเดียวกัน อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดมันจากโลกของเทคโนโลยีและอาวุธล้ำอนาคตครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทั้งสง่างาม แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับสูงจากประเทศฝรั่งเศส นั่นคือ Dassault Rafale เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่เพียงแค่สัญลักษณ์ของพลังทางอากาศ แต่ยังสะท้อนถึงความละเอียดอ่อนแบบฝรั่งเศสที่ผสมผสานความสวยงามและประสิทธิภาพเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ขีดขีดขีด จุดเริ่มต้นของตำนาน Rafale Dassault Rafale พัฒนาโดยบริษัท Dassault Aviation หนึ่งในชื่อที่เก่าแก่และทรงอิทธิพลที่สุดในอุตสาหกรรมการบินยุโรป โครงการนี้เริ่มต้นในช่วงปี 1980 โดยมีเป้าหมายชัดเจน ฝรั่งเศสต้องการเครื่องบินขับไล่ที่สามารถทำภารกิจได้ทุกประเภทในลำเดียว Rafale ไม่ได้เป็นเพียงไฟเตอร์เจ็ตแต่เป็นเครื่องบินแบบ Omnirole ซึ่งหมายความว่ามันสามารถทำได้ทั้ง การรบอากาศสู่อากาศ Air to Air การโจมตีภาคพื้นดิน Air to Ground การลาดตระเวน Reconnaissance และแม้กระทั่งปฏิบัติการทางทะเลจากเรือบรรทุกเครื่องบิน ขีดขีดขีด ดีไซน์และเทคโนโลยี รูปลักษณ์ของ Rafale เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ลำตัวเรียบลู่ลมปีกแบบ delta wing และหางหน้าคู่ canard ซึ่งช่วยเพิ่มความคล่องตัวและเสถียรภาพสูงสุดในทุกระดับความเร็ว Rafale ติดตั้งเครื่องยนต์ 2 เครื่องยนต์ SNECMAM 88 ที่ให้แรงขับสูงสุดกว่า 15,000 ปอนด์ต่อเครื่อง ทำให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้มากกว่า Mach 1.8 หรือประมาณ 2,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในห้องนักบินมีระบบ glass cockpit ที่ล้ำสมัย จอแสดงผลใหญ่หลายจอควบคุมด้วยระบบสัมผัส พร้อม helmet mount sight ที่ช่วยให้นักบินสามารถล็อกเป้าหมายได้เพียงแค่หันศีรษะไปทางนั้น